ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม เจาะ สามหนึ่ง สามสี่ และ สามห้า เม็ดเดียว สามเจ็ด ชุด สามตัว สองสามเจ็ด แปดสามห้า และ หนึ่งสามเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ